สวัสดีครับผมพบกับผมนะ บี ที Big Tiger นะครับ วันนี้กลับเข้ามาอยู่กับเกม PES สองพันยี่สิบ นะครับเนาะ Pro Evolution Soccer นะครับ อ่ะ ก็มาอยู่ที่เป็นอีเวนต์นะครับ ยูฟ่า Euro เนาะ สองพันยี่สิบ Challenge นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่เราทำ step แรกไปสำเร็จนะฮะ จบไปเท่าไหร่นะ หก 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 ศูนย์ นะ มา เรามาทำ step ที่สองกันต่อนะครับผม step ที่สอง อ่ะ ไปเลย เจอกับเดนมาร์กนะครับ อืม เดนมาร์ก ก็สกอร์นะครับ สองเนาะ สองลูกนะครับ โอเค เดนมาร์กก็จะมี มีใครนะ คริสเตียน อีริกเซนนะ ที่ดังๆนะครับ ดูก่อน มีใครฟิตไหม เอ้ย มีใครไม่ฟิตไหม ซอนไม่ฟิตนะครับ อ่า ผมจะส่งเป็น อ่า ได้ อืม เป็นเบนเซม่าดีกว่า เบนเซม่า ไม่รู้อ่ะ ขอให้มัน อันนี้ไปก่อนกับไดเมอร์เทนนะครับ ไม่เอา ไม่เอา ไดเมอร์เทนไม่เอา โอเค ประมาณนี้ดีกว่า ไปกันนะครับโอเคครับ มาอยู่ในสนามเนาะ โอ้ คนเต็มเลย อย่างนี้ก็มี สงสัยไม่ใช่โควิด Social Distancing <laughs> อ่า อืม เอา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 เซนิติ เซนิติจ่ายพลาดนะฮะ อืม เวียร่าครับ เวียร่าเขาแย่งบอลครับ เวียร่าได้บอลนะฮะ โอ้ เบนเซม่าจ่ายคืนให้บูโน่กัน บูโน่มาที่เวียร่านะครับ เวียร่า อีริกเซนครับ อีริกเซนจ่ายให้ฮาเมสครับ ยังครับ ยัง ยัง อ้าว กดผิด อืม จะจ่ายอะ ถ้าจ่ายเมื่อกี้น่าจะยิงเข้าแล้วนะ เซนิติเสีย เขาเรียกอะไรนะ เสียตำแหน่งด้วย เออ พันแข้งพันขาเข้าไปลูกพ่อ น่าจะล้ำหน้านะครับลูกนี้เนาะ นั่นแหละครับ
Well, it's not hard to like what Sergio Ramos offers. Um, goes about his work with strong
เราเล่นสั้นนะฮะ โรนัลโดมาจ่ายมาที่เซเนตินะฮะ เซเนติ โอ้โห เขาแน่นมากเลยนะครับ
And brave at getting his head on the ball.
ยิงเลยดีกว่า อื้อหือ เฉียบขาดมาก สวยนะครับ เป็นการเปิดสกอร์ที่ดีนะฮะ บรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ
And clean. That was just a rocket.
เล่นกันสองคนนะสั้นๆเนาะ
Oh, the contact was fantastic.
ปุ๊บยิงเลยนะฮะ
Right on the bootlaces, and it packed a lot of venom for what was a really potent strike.
ด้วยขวาเอ้ย ด้วย ซ้ายนะครับ เสียบหน้าต่างอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เสาสองเลยนะฮะ เบนเซม่าครับจ่ายไม่ต้องจับเลยครับลูกนี้ โอ้สวยครับผม ไป อย่าไปดูเยอะ มาครับผม นำไปแล้วฮะ หนึ่งศูนย์ นะ ครับเรา เนาะเราต้องการอีกหนึ่งลูกนะครับ
Liverpool take the lead. Yeah, and they know there's plenty of work left in this one, Peter, before they can actually say that the job is over.
เพื่อให้จบ quest นะฮะ เบนเซม่าเข้าบี้ครับ โรดริเกส เบนเซม่า การเล่นแบบ pressing แบบนี้
Vass drives it towards the front.
ไม่ค่อยดีต่อตัวผู้เล่นเรานะ เพราะว่า
Vieira tries to get it forward quickly.
ทำให้ stamina หมดเนาะ หมดเร็วเนาะ
Delaney drives it forward.
แต่ก็
Eriksen.
แล้วแต่นะฮะ สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ ไปแล้วครับอาเกโร
He's found his man.
อาเกโรหลุดแล้วครับ
Now it's Aguero.
อาเกโรหลุดแล้ว อาเกโร หลุดแล้ว
He could be in here.
ยิงครับ
Has a hit!
เรียบร้อยครับผม
Scored!
ตรง นี้สวยนะฮะ
And they're at it again in double quick time.
ทิ้งกองหลังเขา ไปแบบ ไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับผม นะ
The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
มาดูภาพช้า ดีกว่า
That's always a great sight you know, on a football pitch.
นิ่มๆครับ ดึงเล่น ทางนะฮะ
Nimble footed, show great balance and a really cool head to finish.
สัญชาตญาณกองหน้านะครับเนาะ
And that kind of dribbling is really smart.
พอละดูแค่นี้พอ
Liverpool have a couple of goals without reply.
อื ม
It's two nil.
เบนเซม่าเข้าบี้ครับ
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to cause even more damage here.
อ่าๆๆๆๆๆ อื ม อาเกโรเข้าบีบครับ อืม เสียบอลให้เฟอร์นันเดสครับ บรูโน่ เฟอร์นันเดส ข้ามขวางสนามมานะครับ
And it's James Rodriguez.
อ่า ฝากไว้ที่เซเนติก่อนนะฮะ
Zanetti.
เซเนติจ่ายให้โรดริเกสเหมือนเดิมครับ
James Rodriguez.
โรดริเกสฉีกครับ วิ่งฉีก ออกไป
Going through.
สุดเส้นหลัง ไม่
Drilled in low.
อื ม ไม่ถึงฮะ
Oh, that is asking for trouble. Oh, shooting chance!
โอ้โห ลูกนี้ง่ายๆครับ
And more and more and more.
ดีนะกด cancel ทันเมื่อกี้ถ้า cancel ไม่ทันน่ะ
And already they're looking to run away with it.
ผมว่าข้ามคานไปแล้ว บรูโน่ เฟอร์นันเดสอ่ะ
Well, you know, thinking about that, I think they've perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in numbers too.
เนี่ยเนี่ยจังหวะ เนี้ยผม cancel ทัน นะครับ ไปจ่ายครับ นะ อันนี้คือ เทคนิคนะฮะ อาจจะ ไม่ใช่เทคนิค แบบเขาเรียกอะไรนะ
It was all very well drilled.
แบบเทคนิคลับเทคนิคแบบยาก อะไรนะครับแต่
Liverpool take a three-goal lead and they are romping out of sight.
ฝึกไว้ก็ดีนะครับเนาะ การ cancel นะฮะ
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned.
เหมือนเราเล่น Winning สมัยก่อนนะ
I'm not sure they can gather themselves.
เราสามารถ cancel ลูกยิงได้นะฮะ เนาะ การทำให้มันไซส์การทำอะไรมันมีนะฮะ มีสูตรบอก
James.
นะครับ
Eriksen.
อยู่ที่การเล่นการฝึกนะฮะ เนาะ เซเนติไม่น่าจะถึง เอ้ยได้อยู่
Oh, good interception.
อื
That's a brilliant interception.
มบวกกันเลยว่า ได้อยู่นะครับ บอลเราเนาะ เราขึ้นหลังก่อนนะครับ โดนบีบนะฮะ
Maldini.
อ่า
Eriksen.
ตัดเข้ากลางครับ มาที่บูโน่ เฟร์นันเดสนะฮะ
Bruno Fernandes.
เวลาก่อนนะครับ พักบอลไว้ก่อน
Vieira.
เอ้า อ๋อได้อยู่นะครับ เบนเซม่านะครับ
And here's Benzema.
เบนเซม่า ฉีกออกให้เบนชีเวลชีเวล
Chilwell is charging up on the overlap.
เปิดมา
Real chance!
โอ้
Oh, top draw save from the keeper.
ประตู เขารู้นะฮะแคป เปอร์ชไมเคิลนะครับเนาะ
Oh, look, I don't... And the first forty-five minutes are up.
เดนมาร์กนะครับ
As easy as one, two, three. It really has been that straightforward halfway through the match, but very little to suggest that much will change
โอเค ลุยกันต่อนะฮะครึ่ง หลังนะฮะในตรง ปงคงเปลี่ยนมาแล้วตัวผู้ลงผู้เล่น นะ
over the second half.
ไป
Peter, do I really need to say anything, or can I simply refer you to the scoreline?
Liverpool three nil up at the break, precisely as they would have dreamt it.
เฮ้ย เอเกโร เอเกโรเข้าบีบครับ
And if you're just back from your break, you've missed very little of the resumption of the second half.
ฮาเมส ครับฮาเมสโรดริ เกสนะฮะเข้าบีบ ผมชอบอ่าเล่นแบบบีบเร็วเนาะ
He's making good use of his strength there,
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเขาจะได้ตั้งเกมยากนะครับ
just refuses to be out-muscled. Bruno Fernandes plays it out to the wing,
ไป
looks to clip it forward.
โอ้โหเขารู้
That intervention was very necessary.
ใช่ไหมเคลื่อนเตะออกไปแล้ว
Clears it out of harm's way.
เวล่า อืมมงไม่ได้ เบนเซม่าครับเบนเซม่า
And it's Benzema.
เบนเซม่าจ่ายขวางมาครับ ที่ฮาเมสครับ
James Rodriguez.
ฮาเมสเข้าซ้ายยิงครับอืม
And he should have made it four.
เอาบล็อก ไว้ทันนะ ถ้าบล็อกไม่ทันน่าจะเป็นประตูเนาะลูกเมื่อกี้นะครับ เปิดเข้าไปครับผมมงเต็ม หัวแต่ไม่เข้ากรอบเบนเซม่านะครับผม
Massive leap! Harmlessly behind.
โอเค ไมเคิลเล่นสั้นครับไมเคิล ผมเอาบูโน่เข้าบีบเนาะ เกโร เกโรอืมเขาเสียจังหวะนิดนึงนะครับ
Delaney. Quarter of an hour into the second half.
เซนติ
More than happy to take the muscular approach.
เซนติใจให้ โรดริเกสโรดริเกส
Hoists it forward.
เอ้าไม่ยิงแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย
The defence can get it clear.
เดินประคองอยู่ได้มันใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Rodriguez needed to come up with a better ball.
ไม่มีน้ำ โหไม่มีน้ำโห
Uh, was too timid to make it through the defence. It'll be noted and, and improved upon, I'm sure.
ไปครับผม ดูกัน ต่อฮะ วางยาวมา โอ้ปิดดี ตัวนี้
Benzema with a delicate ball.
จริง ปิดดีมากเลย อืม ทุ่มให้เวลาครับเวลาลากเข้าครับ เวลาเขายิงเองครับติดบล็อกนะฮะ
And the ball's come out! Eriksen tries lifting it over.
มอร์ดินี่มอร์ดินี่
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
เออมอร์ดินี่ได้ อยู่นะฮะเบนชีเว ล เบนชีเวลมงติดนิดนึงนะครับแต่ได้บอลอยู่นะครับเฟอร์นันเดส ที่เบนเซม่าเบน
Benzema
เซม่าจ่ายให้
set up one goal so far.
เวล่านะฮะ เวลาลากไปนิดนึงครับลากไปก็
Vieira.
อิลิกเซนครับอิลิกเซน
Eriksen.
โอ้ยว่าจะกลับตัวยิงซะหน่อย
Schöne.
เบนชิเวลไล่ครับเบนชิเวลไล่นะฮะโมโหเขาเสียบอล เองนะครับผมลูกนี้เนาะได้เป็นลูกที่ลูกทุ่มของเรานะครับทุ่มไปให้วิเอล่านะครับโดนบังอะลิเซนครับ
Get a throw in. And it's Eriksen.
มาที่ซอนฮึงมินนะครับซอนฮึงมินโล่งๆครับยิงครับ
Son Heung-min. It's Son Heung-min!
อู้ชนเสานะครับเสียดายมาก นิดเดียวนะ
Thus gets rid without sophistication.
ฮะ ไม่น่าเลยเวล่าเหมือนเดิมครับ เบนเซม่า
And here's Benzema. Mertens
ไปเมอร์เทน
goes for goal!
ยิง อิลิกเซนยิงโอ้โหเบาไปหน่อยครับลูกนี้
Eriksen!
เนาะ
It's a hit. The save was firm.
สไมเคิลโยนยาวมาครับอู้เวล่าดักบอลได้ไหมไม่ได้ไม่ได้
And it's Vass.
เบนชิวิลครับเบนชิวิลเข้าบีบครับเบนชิวิล
He's got away. Delaney.
เข้าบีบสองเลยนะฮะเนาะ
Good challenge. He just stood firm.
อ้าวอ้าวได้เฮ้ย ได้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 ไปซี่เออ
And it's played forward. He
Ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
And there goes the final whistle. Liverpool are irresistible here, dominant, utterly ruthless.
แต่มันเป็นอะไร วะเนี่ย
Only ever one result,
ดูอีกทีไฟเสียอีกแล้ว
a comfortable win. Any reflections on what you've seen, Jim?
คอมผมต้องมีปัญหาแน่นอน
There's a solidity about them, almost as if they set up not to lose and see how things unfold.
เลย เออ
That eases the pressure on the...
โอเคอย่าถือสากันนะครับผมเนาะ <laughs> ก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะฮะเนี่ยที่จ้องอยู่นานๆน่ะไม่ตัดนะพอพออะไรนะพอละสายตาจากโปรแกรมปุ๊บอ้าวเด้งแต่ไม่เป็นไรนะฮะก็ผ่านมาได้นะครับมาถึงอ่ะ step ที่สามนะครับเอาไปต่อกัน part หน้าก็แล้วกันนะครับก็ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามทั้งเพจ Big Tiger นะครับแล้วก็ช่อง YouTube Big Tiger นะฮะสำหรับวันนี้นะครับขอตัวไปแก้ของก่อนแป๊บหนึ่งนะครับโอเคไปแล้วครับผมสวัสดีครับ